เชฟบ้าได้ไหมสกาย
อุ๋งอิ๋งได้ออกฉากไหนอ่ะ
ก็ลองกูกูแน่กาย
อันล้ำอันนั้นออก
ก็ลองกูกูแน่ เอาคนของใจบ่สั่น
โอ้ย
แม่ปีออกฉากไหนปีนี้
สากสอง
ของแท้
แล้วก็เก้า
เลิศนอน
นอนจะมาตัดตา
บ่าวเอกเหรอบ่าวเอกได้ออกกี่ฉาก
บ้าวเอกจะได้อาบออกน้ำออกคู่กันไหม
ครับเดียวบ่
ไอ้เบีย
มาผมติดไหมวันที่สิบแปดสกายจะร้องเพลงอะไรคะระหว่างหักคอยเท่งกับของแท้
สวัสดีจ้า
เอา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 
หักคอยเล่นก็ได้ครับ
ขอมันบ่ได้มันบ่ยาก คนละสองท่อน
คนละสอง
สองคน
แม่พญาเขาคุยกันครับ
สองคนเหรอพี่บิ๊ก
แม่พญาเขาคุยกันครับ
พี่บิ๊กร้องสองคนเหรอ
ผู้อื่นยากบท
ฮะ
เราผู้อื่นบ่ได้ยากบทนะโม
ฮะ
คือเอาเพลงที่ตัวเองง่ายไว้ก่อน
ขอบคุณค่ะ
สิล่ะผู้อื่นผู้โชคดี
มีรางวัลขาง
มาอีกแล้ว
ฮะ วันขังเยอะกัน
พอกาใส่สิมาทายเอา
แล้วไอ้
บอกเดี๋ยว
ตายตายตาย
เศร้าทายแล้วช่วงนี้
อันนี้ของมันแม่น้อย แม่น้อยชัยภูมิ
อ๋อ
ฝากมาให้ได้โดนแล้วล่ะครับคน
บ่พอกันเนาะ
บ่พอกัน
ต้องพอ
เดี๋ยวของพ่อจะถืองวดหน้าคนงวดนี้งวดนี้บ่ถือ
อย่าเว้าใส่ข่อยหลายหูอยู่ดอก
ลาบอกแล้วว่าอย่ามาบังคับว่าน้ำลาเป็นไงเป็น
เป็นไดเอ้ย บัดสิออกออกใส่บัดสิ
ออกเลขรถ
ออกเลขรถ
กับกับ
รถตู้หกสาม
จอด มันรถคันเก่าหลาย
มันก็ต้องเป็น
เต็ม
อ่างั้นก็เราต้องสาม
แม่นุชถือว่าแปดแปดหกห้าคันเก่าหนูน่ะแม่รถสำนักงานทุกคันแปดแปดหกห้าหมดมันออกแปดหก
ผู้หญิงใครยังไม่มีเพลงค้าวงหนึ่ง
สามตัวเต็ม
แม่ติ่งมีเพลงหรือยัง
แบมเมียเออได้กองสมุดกับพี่ฝ่ายได้ลองคู่กัน
อุ๊ยอย่าหลานหลานหลานกับย่าเหรอ อุ๊ย
เออดีดี
อะไรพ่อเท่า
ลืมไปนึกว่าหนูไปเข้าห้องน้ำ
นี่ไงเราเพลินผ่าน
ก็รอต้องก็รอต้องสดิ่งได้เลย
ป๊าดทางนั้นทางนั้นรับแล้วทางนั้นรับแล้ว ออกฉากไหนอ่ะยับไปแน่ให้นั่งนั่นเองออกฉากไหนนี่เป็นพ่อพญามาเป็น
เป็นพ่อพญา
นี่อีหลีวะนี่เด้
เป็นลูกพญาเจ้าเมื่อเนี่ยวันเวลามาไกลบุญในทั้งเมืองของฟ้าแดดจอมฝีมือสาลือทั่วเมืองบานบังไฟแสนบังไฟล้านบ่มีไผสีมาทอบังไฟคือนั่นบ่พอทาง
คือว่าเอาเลยเหรอ
เรื่อง ความสามารถครบเครื่องเรื่องแต่งบั้งไฟสูง ไปงานใดคนมุงแห่แหนนอเพ่นกัง
เบียร์นี่เป็นหยังเงินปี
ปะสาหยัง
นางเอกบ่
ในงานนี้
ฮะ
สนม
เมืองฟ้าแดดเฮามี
เดี๋ยวเดี๋ยว
สนมนี่กระบี่
บ้าเบาเอกเดี๋ยวเป็นหยังก่อนเสี่ยงเหียน
เสียงเหียน
คือหยังมีบทบ่เสี่ยงเหียน
เสียงเหียนบทเก่าไว้โจ
เป็นหนาเป็นหนาของของนางไอ
โอ้แปลว่าหล่อคน
แข่ง
อืมคนดีบ่
เป็นคนกิริกจักหลอก
คือเขากระบวนเรา
โอเคไป
แข่งบักไฟสนาแต่ว่าเป็นพี่น้องกัน
คู่กันคนละกร คนละกรเลยของของเด้อ
เมืองแดดเฮามีแต่ทางใดเด้อกิน ถ้าเบิ่งเด้อซาตึงตึงเฮาชิงได้แม่นไอ แม่นไอคำ โอ้ยนวลนางโอ้โอ้ นี่ล่ะเสนาอามาตย์สนมนอกสนมเอก
แต่ได้ไหม
โอ้หายแดด
ฟ้าแดด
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 เจ้าฟ้าแดด
เจ้าฟ้าแดด
เจ้าฟ้าเจ้าเจ้าเจ้า เจ้าฟ้าแดด
เจ้าฟ้าแดด เจ้าฟ้าแดด อันนี้ก็เจ้าเชียงเหียน สมกับเราเลยเป็นเชียงเหียนอยู่หนาต้องแหละ มันเป็นเขมร
นี่แหละเสนาอามาตย์ สนมนอกสนมในบุญบั้งไฟเมืองของไกลมือมาหอดเป็นมา ไกลมือไกลเป็นมาหอดแล้ว
สายใยกับสายใย
เตรียม ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วหรือยัง เสนาก็สิว่า
เอาเพลงเนี่ย
บั้งไฟพร้อมแล้วพระเจ้าค่ะ
เออ
สนมบอก
สาสาเนี่ย
สนมก็สิบอกว่า
ไม่ลองดู
ขบวนฟ้อนขบวนแห่พร้อมแล้วพี่ค่ะ เอาล่ะ มาทุกอย่าง
ไม่ใช่ว่ามึงแต่
มาทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วเราต้องเดินทางออกลง ต่ำกว่า
ย้อนที่แล้วปกปิดสิ่งบ่ดี เอาไว้ นับแต่ลอย
แมนนับ นับ
ย้อนมีแนวปกปิดสิ่งบ่ดี เอาไว้ นับแต่ลอยเอาได้พี่ผาแดงเขานอนห่วง
อันนี้นั่งไอบ่เนี่ย
ไปได้ แต่โดนแล้ว
นี่บ่นั่งไอ
ผ่านมา
นี่บ่นั่งไอ
และนับแต่เพิ่นนั้น
ป้าอย่าว่าเถอะ
กายอยู่ในสวน
นับ
ลองเขาซื้อ
นับ อารมณ์มันคือนับตัวนี้นับเป็นวักเด้อ นับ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 หยุด เออ
อืมนับ
หลอย
เอาได้
เออ ให้พาแดง
มีเพลงให้เลือกระหว่างของแท้
นอนนอน
นับแต่ลอยเอาได้พี่ผาแดงเขานอนห่วง
ห่ว
เขานอน
ห่วง
อุ้ยพี่ฮอตดี้ พี่ฮอตดี้อุ้ย
ฟังบิดามารดาเว้ามาเอาอังในดวงใจ
พี่ฮอตดี้
ปกปิดสิ่งบ่ดี เอาไว้ นับแต่ลอยเอาได้
เอากลับมาใหม่
บ่มีไผได้หูโดนแล้วก็ผ่านมา และนับแต่เพิ่นนั้นนามาเกี่ยวกายหมอผมจะขึ้นสูงลงต่ำนับแต่เพิ่นนั้นนามาเกี่ยวกายอยู่ในสวน
ขึ้นยักขึ้นไป
เรื่องบ่ดีบ่บังควร ไอ้คำ ไอ้คำทำลงได้เรื่องบ่ดีเรื่องบ่ดีบ่บังควรไอ้คำไอ้คำทำลงได้
ไอ้คำ
ไอ้คำทำลงได้
เดี๋ยวน้องซอฟต์พาวเวอร์เลยลูก
เลย เลยเก็บปกปิดไว้ ในใจ เลยเก็บปกปิดไว้ในใจ
ได้กลับโนสู่
แต่เพิ่นได้กลับนอสู่บ้านพาพงแล้ว บ่ เต้ามา นาคนละฟังโอ้ ยโอ้ยลันนา
เดี๋ยว แปม หนามันก็เป็นจังสัน มามันก็เป็นตำนานเนาะอีผากเอ้ย
สกายร้องเพลงนี้เถอะ ของแขกแกวะ
คำนางฟังบิดาฟังบิดามารดาเว้ามาเอาอามในดวงจิตย้อนมีแนว
โอ้ยอย่าไป
สิ่งบ่ดีเอาไว้ นับแต่ลอยเอาได้ที่ผาแดง
ไม่ได้
นอนห่วม บ่มีผู้ใดบ่มีไผได้
พวกที่
นับแต่เพิ่นนั่นนามาเกี่ยวกายอยู่ในสวน
กูสิบ่ซื้อเนื้อย่างมันกินเลย
เรื่องบ่ดีบ่บังควรไอ้คำทำลงใดนี่มันจะคลองแล้วบ่ไอ้คำทำลงใด เลยเก็บปกปิดไว้ในใจ หลายเดือนผ่าน และเพิ่นได้กลับนอสู่บ้าน พาพงแล้ว บ่ตามมานาคนฟัง โอ้ยโอ้ยนาโอ้ยน้อยลันนา
อุ๋งอิงลำเพราะมาก
นั่นเหลียว ละไอคำนางฟังบิดามันดาเบ้า ละไอคำนางฟังบิดามันดาเบ้ามาเอาอังในดวงจิต ย้อนมีแนวปกปิดสิ่งบ่ดีโนเอาไว้ นับแต่ลอยเอาได้พี่ผาแดงเขานอนห่วม บ่มีไผได้หูโดนแล้วต่อผ่านมา
โดนแล้วดอกผ่านมา
นับแต่เพิ่นนั่นน่ามาเกี่ยวกายอยู่ในสวน เรื่องบ่ดีบ่พังควรไอ้คำทำลงใด เลยเก็บปกปิดไว้ในใจ หลายเดือนผ่าน
ครับ